หลังจากที่ได้มีการประกาศครบรอบ Kamen Rider Blade ยี่สิบ ปีไปครับทำเอาเหล่าแฟนคลับลุ้นว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์บ้างหรือเปล่า ซึ่งก็มีครับก็คือ stage show คาเมนไรเดอร์เบลดที่มีเหล่านักแสดงไรเดอร์ทั้ง สี่ คนหลักๆเนี่ยมากันครบเลยครับ รวมถึงเอาใจแฟนคลับไปอีกครับ โดยการเปิดตัวคาเมนไรเดอร์เรนเกลคิงฟอร์มครับ รู้สึกยังไงบ้างครับกับเหล่าแฟนคลับของ Kamen Rider Blade ที่ครบรอบ ยี่สิบ ปีไปกับงาน stage show ที่เพิ่งผ่านมาในประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งในงานนี้ฮะก็ทำให้แฟนๆนั้นหายคิดถึงเป็นอย่างมากครับ เพราะว่านักแสดงหลักจากเรื่อง Kamen Rider Blade นั้นที่เป็นไรเดอร์ทั้ง สี่ ตัวก็มากันครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณซึบากิทากายุกิครับที่รับบทเป็นเคสกิคาซึมะคุณโคเซอามาโนะที่รับบทเป็นคุณเทจิบาน่า คุณเรียวจิโมริโมโตะที่รับบทเป็นฮาจิเมะครับ และคุณทาคาฮิโร่โฮโจที่รับบทเป็นมุสกินั่นเองครับ นอกจากที่เราเนี่ยจะได้เห็นนักแสดงและหายคิดถึงกันไปแล้วเนี่ยในงาน stage show ครับก็มีอีกอย่างหนึ่งครับที่เซอร์ไพรส์แฟนคลับของ Kamen Rider Blade ก็คือแม่คาเมนไรเดอร์เลนเกลมีร่างคิงฟอร์มแล้วคาเมนไรเดอร์เลนเกลร่างคิงฟอร์มที่ทุกคนเนี่ยโหยหาเป็นอย่างมากครับบอกว่า Kamen Rider Blade มีแล้ว คาริสมีแล้วในอัลไซเดอร์ กาเลนมีคิงฟอร์มแล้วก็เหลือแต่เลนเกลเหรอครับที่ยังไม่มีและใน stage show นี้ครบรอบ ยี่สิบ ปีแบบนี้ก็เลยจัดให้เลยฮะ ซึ่งดีไซน์เนี่ยผมก็คิดว่าก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ ก็ดูเท่สมกับเป็น King Form อยู่นั่นเองครับ และทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเลนเกล King Form แบบนี้ก็เม้นลงมาในคลิปนี้ได้เหมือนเช่นเคยเลยนะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดเราพูดถึง King Form ของไรเดอร์ทั้ง สี่ ตัวในเรื่อง Kamen Rider Blade กันไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาย้อนรอยดีไซน์กับทั้ง สี่ ตัวนี้กันดีกว่าครับว่า Kamen Rider ในร่าง King Form ของใครนี่แจ่มแมวมากที่สุดครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่ Kamen Rider Blade King Form เลยฮะซึ่ง Kamen Rider Blade King Form นี้ครับเราก็จะได้เห็นจากในตัวของซีรีส์นะในตอนที่ สามสิบสี่ ที่ปรากฏตัวออกมาฮะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเคสกิก็ผนึกคิงเลยแล้วก็ใช้การ์ดคิงนี้เลยครับแล้วก็แปลงร่างเป็น Kamen Rider Blade King Form ซึ่ง King Form ของเคนสกินี้ครับก็คือเป็นการประสานร่างของ Undead ทั้ง สิบสาม ตัวเลยครับทำให้เคนสกินั้นไม่ได้แค่ใช้พลังของ Undead นะแต่ว่าตัวเองประสานร่างกันไปเลยจึงมีความเสี่ยงครับว่าถ้าเกิดใช้ร่าง King Form ไปเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นโจ๊กเกอร์ได้แต่ดีไซน์ของเบดคิงฟอร์มก็ถือว่าคลาสสิกที่สุดแล้วครับการออกแบบเอ่ยรูปทรงดีไซน์เอ่ยโทนสีเอ่ยเนี่ยผมว่าดูเท่มากๆเลยครับถ้าเกิดเทียบกับคิงฟอร์มทั้งหมดนี้นะผมก็ให้เบดฮะยืนหนึ่งเลยเพราะว่าชอบจริงๆดีไซน์เขาเท่และสวยจริงๆครับผมว่าเบดคิงฟอร์มนี้ฮะเป็นหนึ่งไรเดอร์สีทองที่โดนใจใครหลายคนแล้วก็ทุกคนนี้น่าจะชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยแหละครับเรามาถึงคิงฟอร์มตัวที่สองครับที่ปรากฏมาในเรื่องก็คือคาริสไวนั่นเองครับร่างนี้แน่นอนครับเปรียบเสมือนกับร่างคิงฟอร์มแน่นอนเพราะว่าใช้การ์ดคิงในการเปลี่ยนร่างนั่นเองครับแต่ว่ารูปทรงดีไซน์ของคาริสในร่างนี้เนี่ยอ่ะก็จะแตกต่างจากของเบดพอสมควรครับเพราะเบดเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นสีทองเป็นหลักครับแต่อันนี้เนี่ยก็มีสีทองแซมๆครับแล้วก็ ตรงหน้าอกก็จะเป็นรูปโพแดงหัวใจฮะตามสัญลักษณ์ของคาริสเลยแต่ว่าสีตามชุดผ้านี่ฮะก็จะเป็นแดงแดงดำดำทองทองอ่าแซมแซมกันไปฮะถือว่าดูแปลกแหวกแนวจากของเบสพอสมควรเลยครับแล้วชื่อร่างก็ไม่ใช่ชื่อว่าคาริสคิงฟอร์มด้วยครับแต่ว่าเป็นชื่อร่างว่าคาริสวายนั่นเองนะครับอ่าทุกคนคิดว่าดีไซน์ของคาริสร่างนี้เป็นยังไงฮะผมก็ว่าเท่พอสมควรนะเม้นมาบอกได้นะครับว่าชอบแบบไหนนะฮะต่อมาครับกับคาเมนไรเดอร์กาเลนคิงฟอร์มนั่นเองครับแหมร่างนี้เนี่ยกว่าจะมีออกมาเนี่ยก็ปาไปปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะที่อยู่ในภาคพิเศษครับภาคเอาไซเดอร์นะฮะซึ่งคุณทจิบาน่าเนี่ยก็มาแบบต่อสู้กับอาร์คนะในตอนนะแล้วสู้กันไปกันมาเนี่ยการ์ดสึกหล่นว่ะคุณทจิบาน่าก็จับมาแล้วก็ใช้การ์ดคิงเนี่ยรูดไปเลยแล้วก็กลายเป็นคาเมนไรเดอร์กาเลนคิงฟอร์มเลยล่ะครับแต่ว่าดีไซน์ของกาเลนคิงฟอร์มนี่ฮะก็อาจจะแบบว่าใหญ่ๆเทอะทะจากของเบสพอสมควรเลยครับและโทนสีก็ดูเหมือนว่าจะแตกต่างด้วยครับดูของกาเลนคิงฟอร์มมันจะสว่างมันจะเข้มกว่ายังไงก็ไม่รู้ว่าสีทองของเขานะฮะแต่ว่าลวดลายตามตัวครับก็จะไม่ใช่สัญลักษณ์อันเดดนะฮะแต่ว่าก็จะเป็นรอยอ่าข้าวหลามตัดตามตัวของคาเมนไรเดอร์กาเลนคิงฟอร์มอันนี้เลยล่ะครับเป็นยังไงฮะทุกคนเห็นดีไซน์ของคาเมนไรเดอร์กาเลนคิงฟอร์มแบบนี้ชอบกันหรือเปล่าครับหรือว่าดูเทอะทะไปแต่ผมมองว่ามันก็โอเคดีนะฮะก็สมกับที่เป็น King Form อยู่เหมือนกันครับต่อมาครับกับสุดท้ายที่เพิ่งปล่อยออกมากับ stage show ครบรอบเบสยี่สิบ ปีก็คือคาเมนไรเดอร์เรนเกลร่าง King Form นั่นเองครับแหมซึ่งร่างนี้เนี่ยก็ดูทำออกมาได้ยิ่งใหญ่นะสมกับเป็น King Form อยู่เหมือนกันครับผมว่า King Form ที่ดีไซน์ออกมาแต่ละตัวนั้นดีไซน์ค่อนข้างที่จะดีนะไม่ได้แย่เลยนะครับแต่ว่าของเรนเกลนี้ฮะก็จะมีแซมแซมอ่าสีเขียวไปหน่อยอะไรอย่างนี้แล้วก็ตามตัวของเรนเกลนั้นจะมีสัญลักษณ์ดอกจิกนะฮะตามตัวเหมือนกับคล้ายๆกับของการเรนคิงฟอร์มเลยแหละครับทำออกมาแบบนี้สมกับที่รอคอยกันมากว่า ยี่สิบ ปีหรือเปล่าครับกับคาเมนไรเดอร์เรนเกลคิงฟอร์มคิดเห็นอย่างไรก็พิมพ์มาบอกกันได้เลยนะครับอ่ะและทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรครับกับคิงฟอร์มของเรนเกลและชอบคิงฟอร์มของคาเมนไรเดอร์ตัวไหนมากที่สุดก็อย่าลืมหาเม้นต์มาบอกเราได้ในใต้คลิปนี้เหมือนเช่นเคยเลยนะครับและถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเอ้ยเห็นว่ามันมีไรเดอร์คิงฟอร์มครบทั้งสี่ตัวแล้วเนี่ยอยากรู้เรื่องราวที่มาที่ไปของร่างคิงฟอร์มแต่ละตัวเนี่ยถ้าเกิดอยากรู้นะก็พิมพ์มาบอกกันได้ฮะเดี๋ยวคุณหมอคุณแจ๊ดจะไปหาข้อมูลแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังให้อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับกดไลค์กันให้เยอะๆนะวันนี้ผมไม่มีอะไรจะฝากละไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ฮะในคลิปต่อไปวันนี้บ๊ายบายครับผม